สะเทือนขวัญที่คลอง 11 คุณผู้ชมรอดูได้เลยช่วงหน้าแป๊บเดียวเลยนะครับหลังจากที่ลุงเดชาเนี่ยเจ้าของบ้านคนเดิมบ้านโดนธนาคารยึดแล้วปรากฏว่าเจรจากับเจ้าของบ้านคนใหม่ไม่ลงตัวชักปืนยิงเลยแล้วเดี๋ยวมาฟังกันว่าทำไมลุงไม่ย้ายออกจากบ้านอ่ะช่วงหน้าครับ
ครับ
รังแครังแกฉัน ถ้าไม่ได้สิ่งที่ใช่ ดราม่ามาชัวร์เลือกแชมพูที่ใช่ Clear Ice Cool Menthol ที่รวม3พลังสะอาดช่วยขจัดรังแค ผมสวยมั่นใจ เคลียร์ทุกดราม่าปัญหารังแค
น้ำสะอาดไร้มลพิษ ทุกชีวิตมีความสุข โตโยต้าเชื่อว่าวิธีการลดที่หลากหลายสร้างการเปลี่ยนแปลงได้มาร่วมลดในแบบคุณที่ไลน์ลดเปลี่ยนโลกถึง 18 สิงหาคมนี้ลดด้วยกันเปลี่ยนด้วยกันเพื่อโลกที่ดีกว่า
มาแล้ว สูตรทางรอดของเกษตรกรยุคนี้ ทางรอดของเกษตรกรยุคนี้แค่เปลี่ยนมาใช้ปุ๋ยทิพย์
เมื่อเร็วๆนี้สำนักงานสถิติแห่งชาติเดินหน้าจัดทำสำมะโนการเกษตรเก็บรวบรวมข้อมูลโครงสร้างพื้นฐานด้านการเกษตรในพื้นที่จังหวัดเพชรบุรีพร้อมยกระดับวิธีการจัดทำสำมะโนให้ทันสมัยเพื่อนำมาประมวลผลเป็นข้อมูลสถิติและเผยแพร่ข้อมูลในการวางแผนพัฒนาภาคการเกษตรของประเทศ
เราจะทำการเก็บข้อมูล 100% นะคะทุกคนของเกษตรกรเราทำทุก 10 ปีนะคะการทำงานนี้จะใช้กรอบขององค์การสหประชาชาติหรือว่า FAO เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตเกษตรกรต่อไปค่ะ
ผิวดู glow ใสด้วยแรงบันดาลใจจากคลินิกใน 30 วิใหม่ L'Oreal Paris Glycolic Bright Peeling Toner ด้วย Glycolic 5%